แม้ว่าแป้งนาโนดจะปล่อยคลิปออกมาสองคลิปเย้ยตำรวจแต่ว่าตอนนี้ก็ยังระบุอย่างชัดเจนไม่ได้นะครับว่าหลบหนีอยู่ที่ไหน ล่าสุดครับตำรวจเข้าไปค้นบ้านของแป้งแล้วก็บ้านแม่ยายนะครับอยู่ในอำเภอเมืองพัทลุงเพื่อหวังจะตามตัวเพราะเชื่อว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ครับ ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดพัทลุงและกองกำกับการสืบสวนภูธรพัทลุงเข้าไปค้นบ้านของนายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโนดสองจุดนะครับจุดแรกเป็นบ้านแม่ยายของนายชวลิตครับอยู่ในตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุงเจ้าหน้าที่ไม่พบตัวนายชวลิตแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายจุดที่สองไปค้นบ้านของนายชวลิตในตำบลนาโนดอำเภอเมืองพัทลุงครับตอนนี้มีพี่สาวเป็นคนดูแลซึ่งตำรวจเข้าตรวจจุดนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับแต่ผลการตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ไม่พบตัวของนายชวลิต เจ้าหน้าที่บอกว่าการค้นบ้านญาติเพื่อตามหาตัวนายชวลิตครับเพราะเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่พิจารณาจากคลิปที่เผยแพร่เป็นไปได้ว่าอยู่ในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับจังหวัดพัทลุงเช่นสตูลตรังสงขลาหรือนครศรีธรรมราชครับ
ทนายความของนายชวลิตระบุว่าหากตรวจสอบข้อเท็จจริงตามหนังสือร้องเรียนที่ส่งไปเมื่อวานนี้จนทำให้ความจริงปรากฏและให้ความเป็นธรรมกับนายชวลิตเชื่อว่านายชวลิตจะมอบตัวค่ะทนายความยังเห็นว่าเรื่องนี้ควรเข้าสู่การตรวจสอบของคณะกรรมาธิการการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรด้วย
ไปเนี่ยได้มีการทำอะไรไว้บ้างหรือยังหรือว่ามันหายเงียบไป ถ้าถึงตรงนั้นเนี่ย เขาก็เคยเคยเคยพูดไว้แล้วว่าเขาเขาคงไม่กลับมาแน่นอน เขาคงจะใช้ชีวิตในการหลบหนีไปไปตลอดชีวิตนะครับแต่ ในฐานะผมเป็นนักกฎหมายแล้วเนี่ยครับการนำการกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย แล้วกระบวนการยุติธรรมนั้นน่ะเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ดีอยู่แล้วที่ถูกต้องอยู่แล้วตามครรลองคองธรรมที่มันมันควรจะเป็นน่ะผมเชื่อว่าเขากลับมาแน่นอนครับและมั่นใจว่าเขากลับมาแน่นอนแล้วอีกอย่างที่เขาเขาห่วงก็คือว่าถ้ากลับมาแล้วเขาเขาต้องปลอดภัยด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งข้อสังเกตถึงอาวุธปืนที่นายชวลิตใช้ต่อสู้กับตำรวจนะครับว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพราะปกติแล้วปืน เอ็ม สิบหก ที่ประชาชนครอบครองได้จะไม่สามารถยิงแบบอัตโนมัติครับส่วนรุ่นที่ยิงแบบอัตโนมัติได้จะมีเฉพาะเจ้าหน้าที่ใช้เท่านั้น
แต่พอถึงของแป้งเขามา modify ครับเขามาใส่พานท้าย พานท้ายต่อมา แล้วก็ต่อ silencer คือเหมือนตัวเก็บเสียง มันก็เลยกลายดูเหมือนเป็นอาวุธสงคราม แต่เขายิงเป็น full auto ไม่ได้ครับ
แต่การที่แป้งมีปืนเนี่ยก็ถือว่าหากถูกต้องก็ถือว่าถูกต้อง แต่การที่แป้งไปยิงเรื่อยเปื่อยเนี่ยอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
ใช่ นั่นไงใช่ไม่ใช่มันผิดไงถูกต้องถูกต้องอันนี้แหละเขาผิดกฎหมายตรงนี้พกพาไม่ได้มีใบอนุญาตไหมตรงนั้นมาพกพามาในทางสาธารณะไม่ได้อยู่แล้ว
พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรบอกว่าตำรวจรู้วันเวลาและคนที่ช่วยเหลือให้นายชวลิตหลบหนีออกมาจากการปิดล้อมบนเทือกเขาบรรทัดแต่ยังไม่จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องตำรวจยืนยันค่ะว่าตำรวจมียุทธวิธีที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อสาธารณะซึ่งการทำงานคืบหน้าไปมากส่วนกระแสข่าวที่บอกว่านายชวลิตหลบหนีไปต่างประเทศแล้วพลตำรวจเอกธนาเห็นว่าข่าวก็คือข่าวส่วนจะอยู่ในประเทศหรือไม่ไม่ขอลงรายละเอียดแต่ขอให้มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่และกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีตำรวจยศพลตำรวจตรีอักษรย่อกอไก่ช่วยหลบหนีผบตรได้แต่งตั้งจเรตำรวจขึ้นมาตรวจสอบแล้วค่ะ
ต้องอย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นบ้านเขา นะครับก็มีเครือข่ายอยู่ ในขณะที่เรา นำกำลังไปโดยเฉพาะในพื้นที่แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยก็ไปไประดมกวาดล้างในส่วนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายปิดล้อมก็ทำหน้าที่เราปกติ นะครับเรื่องงบประมาณก็ใช้งบประมาณปกติมีเพียงบางส่วนที่หน่วยตชดแค่นั้นเองที่เอาไป นะครับผมคิดว่าเป็นหน้าที่ปกติของตำรวจอยู่แล้ว นะในส่วนที่เราทำงานเราไม่สามารถบอกท่านได้ทุกเรื่องเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบการทำงานในเชิงสืบสวน นะครับก็ขอให้ท่านเข้าใจ ในการทำงานของตำรวจ
ส่วนความคืบหน้าในการวิเคราะห์สำนวนคดีของนายชวลิตด้านนายประยุทธ์เพชรคุณยืนยันครับว่าสำนวนถึงมือทีมวิเคราะห์แล้วเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานซึ่งหลักการทำงานก็จะยึดตามพยานหลักฐานในสำนวนคดีนะครับซึ่งคณะทำงานวิเคราะห์สำนวนจะยึดหลักฐานไม่ใช่คำกล่าวอ้างนอกจากนี้ก็จะตรวจสอบขั้นตอนการสั่งคดีของอัยการภาคเก้าว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ส่วนข้อกล่าวหาตำรวจชุดจับกุมที่นายชวลิตกล่าวหาว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นคดีนี้นางสาวนารีตันเสถียรอดีตอัยการสูงสุดมีคำสั่งชี้ขาดไปแล้วให้ฟ้องไปแล้วครับ